นี่ครับพี่น้องมาแล้วกับข้าวเฮา อื้อ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย พวงนม ขอบคุณครับ นี่ย่างพวงนม ดูกัน เป็นไงครับ
แบบอยู่ขมๆ จังนะ
โอ้ มันมา เผ็ดเปรี้ยวหวานเนี่ย
แม่น
โอ้ คำใหญ่ๆ เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ชมคือเก่าครับผม พ้อกันกับบ่าวยนอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยนมาเฮ็ดธุระเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาแวะกินลาบข้างทางพี่น้อง นี่ครับ ข้างถนนบรรยากาศฝนตกครับ ตกเบิดมื้อครับฝน เอา เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปกินลาบยโสข้างทางพี่น้อง เอา แซ่บๆ นำกันครับ ไป เดี๋ยวไปเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศของร้านก่อนครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราสิลงไปกินร้านนี้เลย นี่พี่น้อง ร้านลาบข้างทางครับพี่น้องนี่ ข้างถนน เอา ไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปกินกันเลยครับ นี่ มื้อนี้มากับผู้จัดการครับ โอ้ พี่น้อง ฝนตกใส่ดอกไม้ครับ บรรยากาศ ติดเขาติดภูครับพี่น้อง อ้าว ผู้จัดการ สั่งแล้วบ่ครับ
ย่างพวงนม ตำปูปลาร้า ข้าวเหนียว ขนมจีน ก้อยขมนะ
ครับผม นี่ครับ นั่ง ครับ
ย่าๆ นี่มันเหมือนเนาะ
ชมบรรยากาศ โอ้ ติดภูครับพี่น้อง นี่ ระหว่างรอกับข้าวเฮา บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีๆ ครับพี่น้อง นี่ ติดภูเขา ติดภูเขาป่ามันพี่น้องเอ้ย แล้วก็ส่วนฝั่งทางนี้ก็ติดถนนครับ เอา เฮาสั่งไปแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอแนวกินมาเลยครับผม อ่ะ มา เดี๋ยวถ่าแนวกินก่อนครับผม
เอาน้ำอยู่
มาแล้ว มาแล้ว
ครับ เดินได้เลย
นี่โอ้แต่แซ่บครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยครับ ครับผม <laughs> ป้าโถ่กับข้าวเฮามื้อนี้นี่ครับพี่น้องมาแล้วกับข้าวเฮา อุ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย นี่ครับมีผัก มีข้าวเนาะ เอายังบ่เบิด มีอีกอันนี้พวงนม ขอบคุณครับ อันนี้ย่างพวงนมแล้วก็ขนมจีน นี่ โอเค เอาพี่น้องมื้อนี้กินสองคน เอาส่ำนี้ก่อน มันสิกินบ่เบิด ครับพี่น้อง คือ
แต่ปลูกบักหุ่งงามไหม กินแบบนี้
น่ากินมาก
บักหุ่งงาม เดี๋ยวบักหุ่งมาลงเนาะ
ครบยังเนี่ย ฮะ ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วนะ
ไม่เอาต้มเหรอ
ไม่เอา
เอาไหมหรือว่า
กินทำไมไม่รู้กินบ่
เออเอา
ไม่คิดอยาก
โอเค เอาแค่นี้ครับพี่น้อง ผู้จัดการว่าเอาซ้ำนี้ว่าซั่นอยากกินบ่หมด จอน โอ้พริกก็มีตัวนี้ โอ้แจ่วขมแม่นบ่
แจ่วขม
เอาพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวยังสิลองครับนี่พี่น้อง ย่างพวงนมครับนี่ ใส่กับแจ่วขมเพิ่นว่า
ขมบ่คักปานใดดอก
แซ่บมาก เอา มาครับบัดนี้พี่น้อง ลาบจะแซ่บคักพี่น้องเอ้ย เนื้อใหม่ๆสดๆ
ตำบักหุ่งแล้วคือแซ่บถึงใจเลยว่ะ
เบิ่งพี่น้อง เนื้อใหม่ๆ ดูกัน เป็นไงครับ
กับแบบนี้ขมๆนะคะ
โอ้มันมา แซ่บๆพี่น้อง นึกว่าแต่ร้านนั้นแซ่บเนาะ
อ้อร้านนี้ก็แซ่บคือกันให้ตำบักหุ่งหลายพร้อม
ร้านนี้ก็แซ่บคือกัน แม่น
ตำบักหุ่งบ่คือร้านนั้นเดะร้านนั้นสิเป็นจานกลมๆส่ำนี้ล่ะ ร้านนี้
โอ้คักขนาดเลยตำบักหุ่ง เอา โอ้ พู้นน่ะแกล้มผักพร้อมครับผู้จัดการ
เผ็ดอยู่ เผ็ดแซ่บ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน โอ้พี่น้องคนกำลังหลั่งมา เอา แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
เอานี่ ผักอิหยังบ่มันสิใจหึ่งๆ
ย่างพวงนม แจ่วขมๆ
ฝนมันตกบ่ฮึ มันบ่กินส้มตำ
ของมักเพิ่นครับย่างพวงนม
อืม อาห้องค่ะ
ของมักเพิ่น ผู้จัดการเพิ่นมักครับนี่ย่างพวงนมพี่น้อง เอา
หอมอยู่
เอา นำอันนี้โลด อุ้ย เนื้อใหม่ๆนี่พี่น้องเอ้ย
มันหอมอยู่เนื้อก็เลย
แซ่บๆ
เออตำแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนี่แซ่บดีเนาะ รสชาติหวาน หวานแบบใดให้มันแซ่บต้องหวานแบบนี้
หวานพอดีเนาะ
อืม
ตำบักหุ่งพี่น้อง ผู้จัดการว่าแซ่บว่าซั่น ตำบักหุ่งแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้เหล้าขนมเส้นพี่น้อง
ขนมเส้น จานน้อย
ไปกินกับตำบักหุ่งบ่
เนื้อตำบักหุ่งแล้ว
ปลา เอา กินให้พี่น้องเบิ่งเด้อเอา โอ้
เผ็ดอยู่แต่ว่ามันแซ่บคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่า
เผ็ดแซ่บแม่นบ่
อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวานนี่
แม่น
โอ้
อืม
คำใหญ่ๆเลย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เอา
ถูกใจอยู่ร้านนั้นน่ะร้านนั้นปิดเนาะนึกว่ามันสิบ่แซ่บ
ถูกใจถูกใจ นี่จ้ำแจ่วใส่พร้อมพี่น้อง ขมๆเลยครับ
บ่เหม็นหืนเด้อ เมื่อกี้เราบ่ได้แวะกินร้านนี้นะ เรากินอีกร้านหนึ่ง
ให้มันเป็นต้นเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ขนมเส้นพร้อม ข้าวพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาขากล้องมาตั้ง
จับไปเลย
เอา ถือเอานี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บเด้ ย่างพวงนม
หอมอยู่
โอ้ ของมักเพิ่น เอา พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อบาดนี้พี่น้อง ลืมเอาขาตั้งกล้องมาครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้มายามพี่ยามน้อง เอา สำหรับมื้อนี้ บ่าวยนขออนุญาตกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ว่าบ่าวยนสิพาพี่พาน้องไปกินหยัง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ เอา ส่งท้ายพี่น้อง เอา ผู้จัดการ ว่ากินลาบเลือดพี่น้อง เอา อุ้ย สาวออฟฟิศกินลาบเลือดเป็นตาย้านพี่น้อง เอา ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ